การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป ยูเครนส่งโดรนคามิกาเซ่โจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในอูฟาอีกครั้ง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 15 ตุลาคม 2025 ในช่วงเช้าวันนี้ครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ยูเครนได้มีการส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียที่มีชื่อว่าบาสเนฟ โรงกลั่นแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่บัชคอโตสถานในอูฟาประเทศรัสเซียครับ ซึ่งก่อนหน้านี้โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ก็เคยถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนเข้าทำการ โจมตีมาแล้ว
Беспилотник видел, нет?
4 ครั้ง สถานที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมันบาสเนฟนั้นอยู่ห่างไกลจากชายแดนรัสเซียยูเครนประมาณ
Похуй. Летит.
1,400 กิโลเมตรครับ ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครน ได้บินเข้าไปในพื้นที่ใกล้ๆกับโรงกลั่นน้ำมันบาสเนฟครับ จากนั้นมันก็ทิ้งตัวเข้าใส่ภายในโรงกลั่นน้ำมันบาสเนฟ ก็คงจะมีการยิงสกัดกั้นครับ กว่าที่โดรนจะไปถึงบัชคอโตสถาน 1,400 กิโลเมตรนี่ ระหว่างทางหน่วยต่อต้านอากาศยานของรัสเซียก็คงจะมีการยิงสกัดกั้นเป็นระยะระยะครับ ถ้าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนถูกปล่อยออกจาก ยูเครน
Беспилотник видел, нет?
และมันบินเข้าไปในดินแดนรัสเซีย
Похуй.
เช่นพื้นที่แรกก็คงจะเป็น
Летит.
โวโรเนส จากนั้นมันก็บินฝ่าหน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียผ่านเข้าไปยังพื้นที่ซาราตอฟครับ เมื่อผ่านหน่วยต่อต้านอากาศยานในซาราตอฟไปได้ก็จะผ่านพื้นที่ซามาราและผ่านจากซามาราเข้าไปยังบัชคอโตสถานครับ คาดแต่ละพื้นที่เมืองสำคัญของรัสเซียนั้น หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็คงจะมีความพยายามในการยิงสกัดกั้นครับ และยูเครนเองก็คงจะมีการส่งโดรนไปหลายลำ การส่งโดรนไปหลายลำนั้นก็คงจะเพื่อให้หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวนหนึ่ง แต่ว่าอีกจำนวนหนึ่งก็จะสามารถ บุกฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียไปได้ส่งไปหลายๆลำ เพื่อว่าจะมีบางลำสามารถ พุ่งทะยานเข้าไปยังเป้าหมายได้ ในช่วงเช้าวันนี้มีรายงานว่าโดรนอย่างน้อยหนึ่งลำสามารถพุ่งทะยานเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมันบาสเนฟ ในบัชกอโตสถานซึ่งอยู่ในอูฟาประเทศรัสเซีย ดูจากกลุ่มควันสีขาวสีเทาได้พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้านั้น ก็คาดว่า คงจะมีโดรนอย่างน้อยหนึ่งลำขึ้นไปครับ สามารถพุ่งทะยานเข้าใส่ภายในโรงกลั่นน้ำมันบาสเนฟแห่งนี้ ชาวบ้านที่ยืนมองดูจากระยะไกลสามารถมองเห็นกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ค่อนข้างชัดเจนครับ
Беспилотник видел, нет?
หลังจากที่มีรายงานว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนทิ้งตัวเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมันบาสเนฟในบัชคอโตสถานในอูฟาประเทศรัสเซียแล้ว
Похуй. Летит.
หลังจากนั้นมีรายงานด้วยครับ ว่า
Про эту беспилотную опасности говорят.
โดรนคา มิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าไปยังชิลิบินสก์พื้นที่ทางตอนกลางของรัสเซียครับ
Про эту беспилотную опасности говорят.
อยู่ห่างไกลจากชายแดนยูเครนรัสเซียกว่า 1,800 กิโลเมตร ชาวบ้านในท้องถิ่นชิลิบินสก์ได้บันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ในขณะที่โดรนของยูเครนพุ่งทะยานเข้าไปยังชิลิบินสก์และคงจะเป็นการที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียทำการสกัดกั้นครับจึงเป็นเหตุให้มีแสงสว่างวูบวาบ
Про эту беспилотную опасности говорят.
เหนือท้องฟ้าชิลิ บินสก์
Про эту беспилотную опасности говорят.
และในเช้ามืดของวันนี้มีรายงานด้วยครับว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้ทิ้งตัวเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมันอีกหนึ่งแห่งของรัสเซีย โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่วอลโกกราด จุดที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมันนั้นอยู่ในคราสโนอาเมียสกี วอลโกกราดประเทศรัสเซีย ตามการรายงานด้วยคลิปภาพจากแหล่งข่าวไครเมียนวินจะสังเกตเห็นได้ว่า เกิดไฟลุกไหม้ภายในโรงกลั่นน้ำมันดังกล่าวครับชาวบ้านในท้องถิ่นยืนมองดูจากระยะไกลเห็นแสงไฟก็ค่อนข้างที่จะ เห็นไม่ค่อยชัดแต่ว่าก็ยังพอที่จะทำให้สามารถเข้าใจได้ว่าเกิดไฟลุกไหม้ในพื้นที่ตรงนั้นครับชาวบ้านยืนอยู่ห่างไกลมากจากจุดที่เกิดไฟลุกไหม้นั่นเป็นโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในโวโกกราดครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้รายงานว่ายูเครนได้ทำการโจมตีซ้ำท่าเรือขนส่งน้ำมันของรัสเซียในเฟโอโดซียาแหลมไครเมีย ตามการรายงานได้ระบุว่าการโจมตีครั้งก่อนคือวันที่ 6 ตุลาคม 2025 ในครั้งนั้นถังน้ำมันขนาดใหญ่ของรัสเซียในเฟโอโดซียานั้นได้รับความเสียหายหลายถังครับ การโจมตีในครั้งนั้นรัสเซียยังคงมีถังน้ำมันอีก 16 ถังที่ยังเหลืออยู่ครับและการโจมตีครั้งล่าสุด
Она сама по себе очень большая.
ทำให้ถังน้ำมัน ทั้ง 16 ถังที่เหลือ
Но у нас прямо через забор от нефтебазы живет
ได้รับความเสียหายจากการโจมตี
сотрудник, человека два живут.
นอกจากนี้ยูเครนยังได้ทำการโจมตี
Но это не одна бочка, конечно, и не одна.
สถานีเรดาร์ P-18 ของกองทัพรัสเซีย
Нет, это сейчас вся сгорает, по-моему.
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่คราสนายาโพลยานาแหลมไครเมีย และยูเครนยังได้ทำการโจมตีจุดปฏิบัติการโดรนของรัสเซียในพื้นที่ยึดครองโอเลสกี้จังหวัดเคอร์ซอน และทำการโจมตีคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ยึดครองมาคีเยฟกาภูมิภาคโดเนตประเทศยูเครน มีคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียกระจัดกระจายอยู่ตามหมู่บ้านตามเมืองต่างๆ ที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลเข้าไปครับก็จะต้องมีการขนส่งอาวุธเอาไปกองตามอาคารตามสถานที่ต่างๆ เพื่อความสะดวกในการจัดส่งไปให้หน่วยรบแนวหน้า แหล่งข่าวไครเมียนวินในแหลมไครเมียได้รายงานว่าเวลานี้ในพื้นที่แหลมไครเมียนั้น สถานีบริการน้ำมันหลายแห่งครับเริ่มขาดแคลนน้ำมันดีเซล สถานีแก๊สและน้ำมันที่มีรายงานว่าขาดแคลนน้ำมันดีเซลนั้นก็คือในพื้นที่ซูยา อาลุชา และเปเรวานเน่ในแหลมไครเมีย และนอกจากนี้ไม่มีน้ำมันดีเซลจำหน่ายที่สถานีบริการน้ำมันอาตันและเตส ในพื้นที่ซิมเพโรโฟ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 14 และ 15 ตุลาคม 2025 กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่1ฝูงเข้าทำการโจมตีพื้นที่ในยูเครนครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนซึ่งอ้างอิงตามการรายงานจากหน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครน ได้ระบุว่า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนหลายลำเข้าทำการโจมตีสถานีแก๊สในเชนิฮิฟ และทำการโจมตีเข้าใส่หมู่บ้านซูเบอร์บัน ในเดนิปรอเปตรอฟนั้นมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ทำการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนด้วย ผลจากการโจมตีทำให้สถานีด้านพลังงานของยูเครนได้รับความเสียหาย นัฟโตแก๊สได้รายงานว่าในช่วง 7 วันที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีสถานีด้านพลังงานของยูเครนในด้านแก๊สทั้งด้วยกัน โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญด้านพลังงาน และโครงสร้างพื้นฐานที่มีความละเอียดอ่อน ในหลายพื้นที่ถูกโจมตีครับเช่นในคาคิฟ ในซูมี่และเชนิฮิฟ และในวันนี้ 15 ตุลาคม 2025 นัฟโตแก๊สได้รายงานว่าสถานีด้านพลังงานของนัฟโตแก๊ส1แห่งถูกกองทัพรัสเซียโจมตี เป็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 15 ตุลาคม ปี 2025 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 1,126,220 นายเสียกำลังพลเพิ่ม 1,070 นายเมื่อวานนี้ รถถังถูกทำลาย 11,259 คันถูกทำลายเพิ่ม 3 คัน รถเกราะถูกทำลาย 23,347 คันถูกทำลายเพิ่ม 2 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย 33,671 กระบอกถูกทำลายเพิ่ม 43 กระบอกเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องถูกทำลาย 1,520 ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลาย 1,227 ถูกทำลายเพิ่ม 2 เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย 427 ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย 346 ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย 70,021 ลำ ถูกทำลายเพิ่ม 389 ลำ Cruise Missiles ถูกทำลาย 3,859 ลูก เรือรบถูกทำลาย 28 ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย 1 ลำ รถบรรทุกน้ำมัน รถขนส่งถูกทำลาย 64,329 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 141 คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย 3,977 ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป พื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักยังคงอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคโดเนต ลูฮาน เคอร์ซอน ซาโปริเซีย และพื้นที่ทางตะวันออกของคาคิฟ และในคูช รัสเซีย แหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพทหารยูเครนเข้าทำการสกัดกั้นกลุ่มหน่วยบุกทะลวงของทหารรัสเซีย ที่พยายามจะบุกเข้าไปในพื้นที่โปครอฟ ภูมิภาคโดเนต ซึ่งกองทัพรัสเซียเองมีความพยายามที่จะยึดโปครอฟให้ได้ ส่วนยูเครนเองก็มีการสกัดกั้นการรุกคืบของกองทัพรัสเซียอย่างเต็มที่ครับ แหล่งข่าวข่าวกรองอังกฤษได้เปิดเผยคลิปภาพ กลุ่มทหารรัสเซียถูกทหารยูเครนเข้าทำการสกัดกั้นในสมรภูมิการสู้รบโปครอฟภูมิภาคโดเนตครับ ตามการรายงานด้วยคลิปวิดีโอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่า ทหารรัสเซียมีการสูญเสียกำลังพลไปหลายนายครับ ก็มีการนอนเกลื่อนกลาด อยู่รอบๆรถเกราะลำเลียงพล รวมทั้งมีมอเตอร์ไซค์ของทหารรัสเซียด้วยครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถเกราะถูกทหารยูเครนเข้าทำการโจมตี เป็นเหตุให้ทหารรัสเซียเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายนาย ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ